เดี๋ยวเราจะลุยหญ้ารกๆตรงนี้ดูนะครับ มันเป็นพวกอ่าพวกเครือเขาพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวดูดิมันจะไปได้ไหมครับนี่ อันนี้เราก็เกียร์หนึ่ง อ่าลงไปพี่นะครับ ค่อยๆลง ใส่เกียร์ เนี่ยลกๆเลยนะครับ อ่ารถตัดหญ้าแบบนี้นะครับแบบจานกลมเนี่ย ข้อดีของมันคือมันจะลุยพวกหญ้าที่เป็นเถาเป็นเถาวัลย์อะไรดีกว่านะครับ คือแต่พวกเอ่อมันจะไม่พันใบนะครับ จะดีกว่าพวกอ่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ ใบใบใบวาย ใบวายมันสับละเอียดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหญ้าหนาๆเนี่ยมันถ้ารอบไม่ได้มันจะพันนะฮะอย่างเงี้ยเห็นไหมเหมือนกับตัดหญ้าเครื่องเหวี่ยงครับ จะติดก็ติดแค่นี้ครับ นั่นเองแต่จะไม่พันใบอ่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ